ถ่ายเพื่อ แล้วเบิดล่ะ ยังไงแต่เส้นบ่ได้ ออกกันปะ มาถ่ายกันดิ
นี่เห็นหน้า
Something สักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ อืม เออ เหมือนนึกแป๊บนึงนึกไม่ออกก็ อืม เออ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเหมือนพี่เกดถามว่าชอบผู้หญิงผู้ชายหรือแบบผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ อืม เออ ผู้ชายครับ มันจะคิดทำไมอ่ะ
มันกลัวเราจะจับผิด กลัวจะจับผิดคำถามนี้ กลัว
เขาช็อตไปแล้วตั้งแต่คำถามก่อนหน้านั้น แล้วเครื่องมันช็อต
กลัว มันคล้ายๆ ว่ากลัวเราจะจี้ว่ามีหรือยังหรือยังไม่มี อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เขาแบบรู้สึกว่ากังวลตรงนี้ ผมก็เลยจับได้เลยว่า
อะไรที่เจ็บ เจ็บมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เขาบอกอีสานเลยป่ะครับ ได้ ได้ ได้
เชิญเลยครับ
พี่น้อง มา มากินก๋วยจั๊บนำกันจ้า ก๋วยจั๊บญวน ของมักจ้า อันนี้ก็ผักแกล้มเด้อจ้า อันนี้พริกกะปิกัด อันนี้ก็เครื่องเคียงพี่น้อง เบิ่งรายการไปนำจักหน่อยจ้า ซื้อเขาจะโลละครึ่งโลบ่ 30 บาทพี่น้อง ในโลตัส เขามีเลือดมีหยังพร้อม ใส่หมูจักหน่อย ทำกินง่ายๆ จะกินแบบง่ายๆ โลดจังซี้ล่ะ อยู่ท้อง อุ่นท้องดี มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันจ้า ก๋วยจั๊บญวน หรือว่าอิหยัง ข้าวเปียกเส้นเนาะค่ะ เป็นของลาวเนาะ สิเอิ้นข้าวเปียกเส้นเด้อจ้าพี่น้อง ต้องมีผักแกล้ม มีกะปิเข้ากันคักจ้า พริกขี้หนูจักหน่อย มา มา